สวัสดีครับ เพื่อนๆ มาพบกับ 7zip4 House of Game วันนี้เราจะมาทำอะไรบ้าๆ จะเปิด Lucky Block 999 กล่องครับ แต่ตอนนี้ผมมีแค่ 970 เอง เดี๋ยวเราไปตามหาในตลาดกัน เพื่อให้ได้ 999 ธรรมดานะครับ Pet Simulator 99 ก็ต้องทำอะไรที่มันเป็น 99 แต่เราจะทำเป็น 999 ไปเลย เดี๋ยวอันดับแรก search หาก่อนครับ Lucky Block ขอให้เจอที่ราคาดีๆแล้วกัน 1.4M ราคาแรปอยู่ที่ 1.5 1.6 พอได้อยู่นะ เอาดิ ต้องจัดแล้วนะ 160 อัน แต่ด้านซ้ายเห็นนะ ราคาต่ำกว่าแรป อันนี้ก็น่าสนใจ แต่ผมว่ามันน่าจะเกินแล้วล่ะ เดี๋ยว ขอไปเช็คของก่อนนะครับ เอ้า 1,188 แต่เราจะเปิดแค่ 999 ก็พอ เดี๋ยว ขอเคลียร์ตัวก่อน เดี๋ยวมันเก็บเข้าไปในกล่องให้เหลือ 999 นะครับ ได้แล้วครับ ครบแล้ว เราจะลองเปิดกันที่กล่องแรก ดูสิว่า Lucky Block มันจะได้ของดีอย่างที่ว่า หรือเกลือกันครับ กล่องที่1 ต่อต้องอยู่ใน area ขอโทษทีครับ ต้องตีก่อน โดยที่ไม่ใส่สัตว์ คลิก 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 เอามันจะแตกออกเป็น3กล่องเล็ก แล้วก็กล่องเล็กก็แตกมาเป็น3กล่องเล็ก อ๋อ คือว่า1กล่องใหญ่ของ Lucky Block จะได้เป็น9กล่องเล็ก Lucky Block นะครับ นี่จะได้ของตรงนี้ เฮ้ย ของดีนี่ น้ำยา potion เพิ่ม damage ขั้น V ถือว่าใช้ได้ อ่ะ เรามาดูกันต่อ อันนี้เกลือ อันนี้แหละครับ เกลือ Diamond V คุ้มนะครับ อันนี้ ไม่เกลือ ไม่เกลือ ลองดูกันต่อไปครับ ทีละกล่อง ทีละกล่อง Diamond V 1ชิ้นก็น่าจะคุ้มแล้วนะครับ หมดแล้วเนาะ อ่ะ มาดูกล่องที่2กันต่อดีกว่าไหม โอ้ คลิกไม่ไป กล่องที่2 ลองเช็คของดูก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อ Damage V Diamond V ก็ถือว่าดีอยู่นะ เฮ้ย อย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะ drop Diamond VII กล่องที่2กล่องที่2เหมือนจะเกลือนะครับ ไม่ อ่ะ สมุด Diamond มีหวังไหมครับ Diamond VII สมุด Diamond ขั้นสุดท้าย mini chest ตกมาอีก เดี๋ยวค่อยตีครับ เพราะว่าเรามา Lucky Block กันก่อน เฮ้ย เนี่ย ยา VI ยังออกเลย ต้องหาสมุด Diamond VI VII เลย โลภมาก ตีอย่างนี้ทั้งวันเลยนะ 10 ชั่วโมงจะเสร็จหรือเปล่า ต้องดู <laughs> ลงทุนไป10 กว่า M สิ่งที่ได้กลับมา จะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ ก็ไม่ขี้เหร่นะ เนี่ย ยา damage potion ขั้น V ผมว่าถ้าตีอย่างเงี้ย 2 วันก็ไม่เสร็จอะครับ 999 กล่อง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบูตกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะให้ตัวเด็กมาช่วยเปิดด้วยครับ แล้วก็ตียาวๆไปเลย ขอปรับ speed เป็น 100 ไม่อย่างนั้น ตียัน คลิปนี้ก็คงไม่จบง่ายๆครับ <laughs> ของที่ได้ครับ คุ้มไหม เพื่อนๆว่าคุ้มไหมครับ ลองดู มีสมุด Lucky VII มาด้วย Diamond VI ก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมอะเนาะ มีหวัง ชีวิตต้องอยู่กับความหวังครับ จะได้มีเป้าหมาย มีแรงผลักดัน โอ้ดูเงิน ดูเพชรที่ได้ครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะของดีๆทั้งนั้นเลย มาดูกันต่อไปครับ 1M แล้ว ลงทุนไป 10M นะครับ จะได้กลับคืนมาเท่าไหร่ 1กล่องนี้ได้สัก 10,000 ได้ไหม 10,000 ต่อ 1 กล่อง หรือ 20,000 นี่ยังไม่ครึ่งทางนะครับ 999 กล่อง ตียาวๆครับ ปล่อยตียาวๆ เดี๋ยวมาดูครับว่าสิ่งที่เราตามหาสมุด Diamond VII จะอยู่ในกล่อง Lucky Block หรือเปล่า หรือมันจะเกลือ ต้องลอง ต้องลอง คือตอนแรกอ่ะ ถ้าเกิดว่าตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะ คือขายดีกว่านะ ตอนเนี้ยราคามันตกมาก มันถึงจุดที่ว่าเกินคุ้มไปแล้วครับที่จะขาย ผมว่าเปิดมาคุ้มกว่าครับ เกินครึ่งทางมาแล้วครับ ดูของเป็นไง 998 999 เฮ้ย ยังไม่หมดครับ กล่องสุดท้าย เนี่ยยาได้ยาดีมากเลย โอ้ย สมุด คริติคอลด้วย ครบแล้ว ครบแล้ว จบครับ 999 เดี๋ยวเรามานั่งเช็คของกัน ทำไมถุงไดมอนด์ไม่วิ่งเข้าครับ มันบั๊กเหรอ หรือมันเยอะเกิน ได้เจม 2.7 ล้านเพชร เอ๊ะ ถุง diamond ไม่วิ่งเข้าตัวซะงั้น เดี๋ยวเก็บสัตว์ก่อน มันอาจจะกลัวสัตว์เราหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ นะครับ เคลียร์ เช็ค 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 ดูครับว่า ครบ แต่ถุง diamond มันไม่เข้านะ อันนี้อะไรครับเนี่ย คือมันวิ่งตามเรา แต่มันไม่วิ่งเข้าตัว magnet ก็ใส่นะ ไม่ใช่ไม่ใส่ อ้าว อะไรครับเนี่ย เอา ว่ากันไป บั๊กหรือเปล่า โอ้ กระโดดไม่เป็น ถุง diamond ติดขอบ เดี๋ยวมาเช็คของครับ อันนี้ไม่เกลือนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เดี๋ยวต้องรวมๆราคาว่า 10M ที่ได้ไปกลับคืนมาได้เท่าไหร่ จะได้ทุนคืนหรือเปล่า หรือจะขาดทุน แต่ดูจากของแล้วน่าจะได้เกินทุนนะครับ เพราะว่า มีแต่ของดีๆ สมุด Diamond V ใช่ไหม แต่เราที่อยากได้คือ VII เรามาลุ้นดู ยา โอ้โห ยาขั้น VI อย่างละ10ขวด อย่างละ9ขวด นี่คือผมเก็บของ เข้า กล่องหมดแล้วนะ คือมาตัวเปล่าเลยนะ มาตีเนี่ย ทั้งเงินทั้งของ ได้จากกล่อง Lucky Block ทั้งนั้นเลยครับ 999 กล่อง มาลองมาดูกัน เนี่ย สมุด เอาแล้วครับ โอ้โห Lucky Egg 12 เล่ม มีแต่ Lucky Egg Treasure Hunter ก็ไม่มี Critical ก็ไม่มี Strength ก็ไม่มี Trap ก็ไม่มี VII เราอยากได้ Diamond VI ใช่ไหม ไม่เจอเลยครับ ดูครับ ดู แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ ถือว่าคุ้มนะ เท่าที่ดูนะ คุ้มกว่า เดี๋ยวเราจะ เก็บใส่กล่องนะ มันจะได้นับง่ายๆเนาะ ว่า ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวกล่องมันจะรวมให้ครับ เป็นวิธีง่ายๆที่เราจะเก็บใส่กล่อง อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้มีอยู่แล้ว ขอบคุณนะครับที่รับชม เดี๋ยว ยังไม่จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูกันครับ ใส่กล่องกันว่าจะได้เท่าไหร่ ผมว่าเกินคุ้มครับ แค่เจมก็ 2.7 ละ ได้ 25% ของ เพชรที่เสียไป เนี่ย เดี๋ยวเรามานั่งรวมใส่กล่อง 1 กล่อง มันก็จะรวมราคาให้ครับ ว่ามูลค่าของในนั้นมีประมาณเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่ รวมกล่อง เราจะ edit ไปเป็นไอเทม 1 แล้วกัน สีเหลือง ไอเทม 1 โอเค นี่ได้มาแล้วครับ 1 กล่อง ยาเราก็จะรวมไว้อีกกล่องหนึ่งสมุดก็อีกกล่องหนึ่งเนาะ จะได้ไม่เต็มไม่งั้นเดี๋ยวก็มั่วหลายอย่าง ปึ๊บกล่องที่2สีเหลืองเหมือนเดิมไอเทม2แล้วกัน โอเค อย่างละ 6M ไอ้ที่ไม่เอาเข้าคือว่าของที่มาอยู่แล้วนะเราไม่เอาไปคิดนะ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วไม่เกี่ยวครับ เราจะนับรวมเฉพาะ ที่มันอยู่ใน Lucky Block เท่านั้นนะ ว่ามันได้อะไรบ้างคุ้มไม่คุ้มเพื่อนๆว่ายังไงครับคอมเมนต์กันมาด้วยนะ มีอะไร อยากให้ทำคลิป6 6 27 เกินครับ 40M ได้ครับ เกินครับ ดูครับทีละขั้น 40M ครับรวมเจมเกิน 40M ถือว่าคุ้มนะ ไปกว้านซื้อมาเลยครับ <laughs> Lucky Block 10M ได้กลับคืนมา 40M ถ้าขายของหมดนะขายหมดหรือเปล่า ตลาดตอนนี้ราคามัน น้อยครับขอบคุณนะครับที่รับชม คือว่าอยากได้คลิปอะไรที่มันบ้าๆแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มา ว่าต้องการอะไรนี่ครับเดิม 10.5M รวมเป็น 40M ถือว่าคุ้มครับ สวัสดีครับขอบคุณครับนะครับที่รับชม ต้องการให้ทำคลิปอะไรลองคอมเมนต์กันมา เพราะว่าเราก็ได้ ทำในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับ